สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้บ่าวซนกะมาโซเลเว้าจาพูดคุยกับพี่น้องที่ทำไร่มันสำปะหลังนะครับ ที่รับชมคลิปของบ่าวซนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวซนนำนะครับ คลิปนี้นะครับ จะมาเว้าจาโซเลกับพี่น้องนะครับ ว่ามันสำปะหลังฉีดยาดูดซึมนะครับ คือสารกำจัดวัชพืชนะครับ ซึ่งมันสำปะหลังนั้นที่ฉีดสารกำจัดวัชพืช ใส่ปุ๋ยได้บ่นะครับ ใส่ปุ๋ยได้ไหมนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับ หรือหลายคนบอกว่าฉีดยากำจัดวัชพืชไกลโฟเซตแล้วนะครับ แล้วเฮาใส่ปุ๋ยทันทีนั่น มันจะบ่ได้รับปุ๋ยนะครับ จะบ่ได้กินปุ๋ยนะครับ พี่น้อง คือมันนะครับ การปลูกมันแต่ละปีนะครับ แน่นอนต้องมีหญ้านะครับ ต้องมีหญ้านะครับ นี่คือวัชพืชนะครับ ก็คือเป็นหญ้านะครับ ที่บ่แม่นพืชที่เฮาปลูก บ่แม่นพืชที่ต้องการนะครับ นี่คือวัชพืชต่างๆนะครับ บ่ว่าจะเป็นวัชพืชแบบใบมนนะครับ วัชพืชแบบใบแหลมนะครับ ซึ่งวัชพืชนั่นก็มีสองประเภทนะครับ ใบมนนั่นเหมาะที่จะใช้สารกำจัดวัชพืชแบบเผาไหม้นะครับ หรือสารพาราควอตที่ถูกแบนไปนั่นเองนะครับ ส่วนใบแหลมนะครับ วัชพืชใบแหลม เหมาะกับสารชนิดดูดซึม หรือว่าสารไกลโฟเซตนะครับ ในการกำจัดนะครับ หลังจากที่ใช้สารกำจัดวัชพืชไกลโฟเซตชนิดดูดซึมนะครับ แล้วมันสำปะหลังเฮาใส่ปุ๋ยได้บ่นะครับ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ ต้องหมั่นสังเกตนะครับ พี่น้อง คือถ้าหากมันของพี่น้องที่ถืกสารกำจัดวัชพืชไกลโฟเซตนะครับ ถ้าหากสารกำจัดวัชพืชถืกใบมันนะครับ ใบเหลืองก็บ่ควรจะใส่ปุ๋ยในตอนนั้นนะครับ ถ้าหากมันใบเหลืองยอดเหลืองนะครับ เนื่องจากถืกสารกำจัดวัชพืชไกลโฟเซตนะครับ ก็บ่ควรที่จะใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่าพืชจะบ่กินปุ๋ย บ่กินอาหารนะครับ พี่น้อง เพราะว่าสารกำจัดวัชพืชชนิดดูดซึม สารไกลโฟเซตนั่นนะครับ พี่น้อง เมื่อถูกใบนะครับ เมื่อถูกใบมันนะครับ พี่น้อง ถูกใบมันแล้ว ถืกใบเขียวจั่งซี่นะครับ นี่ใบเขียวจั่งซี่นะครับ เมื่อถืกใบมันก็จะดูดซึมเข้าไปตัดวงจรการหาอาหารของรากนะครับ รากก็จะบ่สามารถดูดซับธาตุอาหารต่างๆ ได้นะครับ เฮาใส่ปุ๋ยไปก็บ่มีประโยชน์นะครับ พืชจะบ่กินปุ๋ยนะครับพี่น้อง แต่ถ้าหากเฮาฉีดนะครับ ฉีดแล้วเบิ่งประมาณ 5 วันนะครับพี่น้อง 5 วัน มันเฮาบ่มีอาการเหลือง โดยบ่มีอาการว่าจะถูกสารชนิดดูดซึมนะครับ เฮาใส่ปุ๋ยได้นะครับ เพราะว่ารากก็ยังกินอาหารคือเก่า ชนิดดูดซึมนะครับ ไม่ดูดซึมทางดิน ไม่ดูดซึมทางราก ไม่ดูดซึมทางต้นนะครับ ดูดซึมทางใบนะครับ ให้เข้าใจในการใช้สารกำจัดวัชพืช และการใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้าหากบ่ถืกสารกำจัดวัชพืชนะครับ ใบมันบ่เหลือง ยอดบ่เหลืองนะครับ พี่น้องก็สามารถใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับ พี่น้อง ใส่ปุ๋ยมันให้มันได้กินเลยนะครับ ถ้าหากถืกสารกำจัดวัชพืชชนิดดูดซึมนะครับ ทำจั่งใดนะครับ พี่น้อง ทำจั่งใด เมื่อเฮาสังเกตนะครับ ว่ามันเฮาถืกสารกำจัดวัชพืชชนิดดูดซึมจะออกอาการยอดเหลืองนะครับ พี่น้อง ยอดมันจะเหลือง จะบ่สีสวยจั่งซี่นะครับ จะเป็นสีซีดเหลืองนะครับ เฮาควรให้ฮอร์โมนทางใบนะครับ ให้ฮอร์โมนทางใบเพราะหยังนะครับ พี่น้อง เพื่อให้ฮอร์โมนนั่นไปขยายรากนะครับ รากจะได้หาอาหาร ดูดซับธาตุอาหารนะครับ กินอาหารได้นะครับ กินปุ๋ยได้นั่นเองนะครับ เมื่อเฮาให้ฮอร์โมนทางใบแล้วขยายรากเขาได้นะครับ เฮาให้ปุ๋ยเม็ดนะครับ ปุ๋ยทางดินได้เลยนะครับ พี่น้อง เพราะว่ารากที่งอกนะครับ ขยายรากได้แล้ว รากก็จะมี รากได้กินอาหารกินปุ๋ยนะครับ เฮาก็ใส่ปุ๋ยได้นะครับ พี่น้อง คือความเข้าใจของเกษตรกรนะครับ เมื่อฉีดสารกำจัดวัชพืชชนิดดูดซึม มันจะบ่สามารถกินอาหารได้ ผิดนะครับพี่น้อง มันยังกินธาตุอาหารได้นะครับ กินปุ๋ยได้ ถ้าหากสารชนิดดูดซึมบ่ถูกมันนะครับ บ่เกิดอาการถูกสารนะครับ มันที่บ่ถูกสารยังดูดซับธาตุอาหารได้นะครับ พี่น้อง เพราะว่ามีรากดูดซับธาตุอาหาร ถ้าหากมันถูกสารกำจัดวัชพืชชนิดดูดซึมนะครับ ก็จะไปตัดวงจรการหาอาหารของรากมัน มันก็จะกินอาหารบ่ได้นั่นเองนะครับ มีสองกรณีที่มาเว้าให้พี่น้องฟังนะครับ เพื่อความเข้าใจของพี่น้องเกษตรกรนะครับ เฮาฉีดสารกำจัดวัชพืชชนิดดูดซึมแล้ว ถ้าหากมันเฮาบ่มีอาการเหลืองหยังนะครับ เฮาใส่ปุ๋ยได้นะครับ พี่น้อง ได้กินปุ๋ยนะครับ ถ้าหากมันเหลืองก็บ่สามารถสิกินปุ๋ยได้ เฮาก็ให้ฮอร์โมนทางใบเพื่อไปขยายรากนะครับ ให้รากได้กินอาหารได้นะครับ ก็จะเกิดประโยชน์ทันทีนะครับ เมื่อเฮาขยายรากได้ รากกินปุ๋ยได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าพี่น้องจะได้รับความรู้บ่มากก็น้อยนะครับ พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้บ่าวซนนำนะครับ คลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอ เว้าจาโซเลกับพี่น้องนะครับ เพราะว่าเบิ่งหลายท่านก็ยังกังวลนะครับ เรื่องการให้ปุ๋ยมันนะครับ ก็แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ